อาหารเช้าเสร็จแล้ว อ๋อนี่ก็สายแล้วทำไมเด็กๆยังไม่ตื่นกันอีกนะ ไม่ได้การละใบต้องปลุกน้องๆ อ๋ออ๋อร้อนร้อน ฮึบ เด็กๆตื่นได้แล้วค่ะสายแล้วนะ เฟิร์สเนทได้ยินพี่ใบไหม ตื่นกันได้แล้วนะก๊อกก๊อก พี่ทำอาหารเช้าไว้แล้วลุกได้แล้วขี้เศร้าเอ้ย ต้องให้ปลุกเป็นเด็กน้อยเลย ทำอะไรเสร็จเจอกันข้างล่างนะคะ เฟิร์สผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วนะทำไมเน็ตยังไม่มา ไอเน็ตไปไหน ฮะยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอไหนดูซิทำอะไร โอ๊ะ อืม อืมมันเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs>